ต่อกันเลยครับท่านผู้ชมรู้จักชามตราไก่ไหมฮะ นี่คือเอกลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดลำปางแต่นาทีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโควิดแซะไม่ว่าจะเป็นทั้งก๊าซธรรมชาติแพงมาก ที่สำคัญเจอชามเหมือนตาไก่จากจีนเข้ามาทุบตลาดจนกระทั่งปิดโรงงานกว่า230 แห่ง และขายชามดั้มราคาถูกกว่าชามตาไก่ original ลำปางถึง4 เท่า ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว ต่อกันเลยครับท่านผู้ชมรู้จักชามตราไก่ไหมฮะ นี่คือเอกลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดลำปางแต่นาทีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโควิดแซะไม่ว่าจะเป็นทั้งก๊าซธรรมชาติแพงมาก ที่สำคัญเจอชามเหมือนตาไก่จากจีนเข้ามาทุบตลาดจนกระทั่งปิดโรงงานกว่า230 แห่ง และขายชามดั้มราคาถูกกว่าชามตาไก่ original ลำปางถึง4 เท่า คุณปรีชาศรีมาลานะครับเป็นนายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางพูดถึงเรื่องนี้ฮะ ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาในจังหวัดลำปางลำปางนี่มีนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะฮะแล้วก็จะมีพวกวิสาหกิจชุมชนอยู่ทั่วไปด้วยเพราะเนื่องจากว่าแหล่งวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่เขาว่าเซรามิกเนี่ยนะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเซรามิกแบบมันมีสีเขียวๆผมก็พอดีไม่ได้ค้นหามานะฮะที่เขาบอกว่าสวยงามมากๆและมันเป็นเอกลักษณ์พื้นถิ่นของจังหวัดลำปางและที่สำคัญนะครับสินค้าเซรามิกหรือเครื่องปั้นดินเผาจากจังหวัดลำปางเนี่ยได้รับการจดทะเบียนเป็นสินค้าที่เรียกว่าระบุแหล่งผลิตโดยเฉพาะเจาะจงเรียกว่า GI ของกระทรวงพาณิชย์แต่ว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับเพราะว่านายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วครับว่าตอนนี้สถานการณ์ตลาดเครื่องปั้นดินเผาในจังหวัดลำปางได้รับการซ้ำเติมหรือแรงกระแทกจากสินค้าจากต่างประเทศแกไม่ได้ระบุ ว่ามาประเทศไหนนะฮะได้รับการซ้ำเติมจากสินค้าต่างชาตินะฮะโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นถ้วยชามคล้ายกับตราไก่ original ที่ทำจากจังหวัดลำปาง นั้นชามตราไก่เนี่ยนะครับคือจริงๆแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมหรือการสร้างชามตราไก่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับตั้งแต่นู่นโพ้นทะเลกันเลยในสมัยโบราณกันแล้วแล้วสุดท้ายเราก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับชามก๋วยเตี๋ยวที่เป็นตาไก่ นะคือชามตาไก่เนี่ยนะครับมันก็จะมีลวดลายที่เป็นเฉพาะเจาะจงของเขานะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีรูปเขียนไก่นะจะไก่แจ้หรือไก่อะไรผมไม่รู้เนี่ยนะเป็นไก่ตัวหนึ่งละแล้วก็จะมีรูปต้นกล้วยคู่ด้วยละแล้วก็จะมีรูปดอกโบตันคู่ด้วยละทั้งหมดเนี่ยเขียนเป็นสี paint บนชามตราไก่นะครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้ถูกสินค้าจากต่างประเทศ ทำไปทำมาแกก็พูดเองเลยนะว่าสินค้าจีนนี่แหละครับไปทำชามเลียนแบบชามตาไก่ แล้วก็ส่งเข้ามาขายในประเทศไทยนะฮะปรากฏว่า รู้ไหมฮะถ้าต้นทุนการผลิตชามตราไก่จากจังหวัดลำปางจริงๆเอาต้นทุนนะไม่ใช่กำไรนะฮะ20 บาทต่อใบแต่ปรากฏว่า ชามตาไก่ละไม้คล้ายคลึงเหมือนกันเป๊ะจากจีนแผ่นดินใหญ่ขายใบละ5 บาทครับ ต้นทุนของเราชาวลำปางใบละ20ราคาขายอาจจะ25เอาแต่อันนี้ปรากฏว่าขายใบละ5ท่านผู้ชมคิดว่าชามตาไก่ของจีนเนี่ยนะฮะต้นทุนเท่าไหร่ ในเมื่อเขาขายใบละ5ในขณะที่ต้นทุนเท่านี้25เท่ากับถูกกว่า4เท่านะฮะแล้วสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าขณะนี้เนี่ยนะครับนายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางเลยบอกเลยนะฮะว่าถ้าหากว่าเจอสินค้าเลียนแบบ แถมถูกแถมเขาไม่สามารถส่งออกไปในตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะยุโรปได้ตอนนี้ก็เลยหันเหเข้ามาส่ง แล้วก็ขายกันในอาเซียนแล้วก็เอเชียด้วยราคาที่ถูกและต่ำเนื่องจากว่าสต็อกในประเทศบานนะฮะก็เลยส่งผลตอนนี้ นายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผายังบอกเลยครับว่าถ้ายังให้หมายถึงว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันของเราเนี่ยนะฮะถ้ายังปล่อยให้สินค้าจีนเข้ามาในตลาดไทยโดยไม่มีการควบคุมเลยนะฮะอย่างแรก โดยไม่มีการดูเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานกันเลยนะฮะอย่างที่สองโดยไม่มีการดูเกี่ยวกับเรื่องของ ความปลอดภัยนะฮะตลอดการช่วยเหลือของผู้ประกอบการในประเทศนี่นะฮะ ทั้งหมดจะกระทบเป็นลูกโซ่ นี่ ขนาดนายกสมาคมเครื่องปั้นดินเผาจังหวัดลำปางพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับทีนี้ถามว่าไอ้ภาวะที่มันกระทบเนี่ยมันเพิ่งเกิดไหมก็ยอมรับว่าไม่ใช่อะ ภาวะของการกระทบจากเรื่องของสินค้าจากจีนราคาถูกโดยเฉพาะตอนนี้ไปถึงชามตราไก่แล้วเนี่ยนะฮะบอกว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับตอนนี้มีการซื้อสินค้าออนไลน์จากจีนในราคาขายถูกมากๆเลยนะฮะและที่สำคัญก็อย่างที่บอกไปว่าจีนขายไม่ได้ในยุโรปเพราะเนื่องจากว่าอะไรฮะหนึ่งเจอภาวะของการกีดกันท่านั้นก็ตั้งกำแพงภาษีเพราะเขาต้องการปกป้องทั้งเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมภายในประเทศของกลุ่มสหภาพยุโรปถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นรถ EV เขาขึ้นราคา ขึ้นภาษีเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้อยู่ในช่วงการสืบสวนสอบสวนว่ามีการอุดหนุนราคา EV จากรัฐบาลจีนขายในยุโรปหรือไม่นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างหนึ่งนะฮะที่รัฐบาลของสหภาพยุโรปนั้นตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศของเขาและสิ่งสำคัญตอนนี้ก็กลายเป็นว่านอกจากขายออนไลน์ถูกแล้วและสินค้าจีนเข้ามาเนี่ยระบาดในไทยด้วยแล้วเนี่ยนะครับก็ส่งผลให้กับโรงงานผลิตเซรามิกในจังหวัดลำปางซึ่งเป็นไซส์ขนาดกลางกับขนาดเล็กเนี่ยนะฮะ รับเต็มๆเป็นผลกระทบด้านลบทั้งนั้นนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการหยุดผลิตไปแล้วแล้วพอมาดูตัวเลขสถิติเหลือเชื่อเลยนะฮะท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าก่อนเกิดวิกฤตโควิด -19 โรงงานผลิตเซรามิกในจังหวัดลำปางไม่ว่าจะเป็นขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยมีทั้งหมด328แห่ง ปรากฏว่าตอนนี้เหลือแค่89แห่งเท่ากับว่าปิดตัวลงไปภายในช่วง4ปีขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่ต่ำกว่า230แห่ง แล้วท่านผู้ชมคิดดูว่าคนจะตกงานจำนวนเท่าไหร่นี่ขนาดว่าไม่มีตัวเลขของการตกงานนะฮะแต่ผมเชื่อว่ามีแน่นอนเพียงแต่ว่ายังเก็บไม่ครบหรือว่าอาจจะยังตัวเลขที่ไม่นิ่ง ดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ตอนนี้แม้แต่อุตสาหกรรมผลิตเครื่องปั้นดินเผาที่จังหวัดลำปางและส่วนใหญ่ก็เป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นขนาดกลางขนาดเล็กได้รับผลกระทบอย่างหนักหนาสาหัสจริงๆนะครับถึงขั้นบอกด้วยซ้ำไปครับว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้เป็นไปเรื่อยๆกระทบทุกระบบแล้วก็ 89 เนี่ยก็อาจจะน้อยกว่านี้หมายถึงจำนวนของโรงงานที่จะต้องปิดตัวลงต่ำกว่า 89 ที่จังหวัดลำปางนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบจากภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นในนาทีนี้จากเรื่องของสินค้าจากจีนที่มีราคาถูกแล้วก็เข้ามาในประเทศไทยรวมถึงการปรับตัวแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย อุตสาหกรรมผลิตเครื่องเซรามิกที่ลำปางเนี่ยนะต้นทุนหนึ่งที่สำคัญและเหวี่ยงและมีปัญหาและในช่วงหนึ่งมีราคาแพงมากๆจนกระทั่งผู้ประกอบการก็อยู่ไม่ได้ก็คือ ก๊าซเพราะว่าเขาใช้ก๊าซในการเผาเครื่องปั้นดินเผาถูกไหมฮะแล้วก็มีทั้งก๊าซ LPG นะฮะซึ่งราคาแพงมากในตลาดโลกก่อนหน้านี้ 2 เจอภาวะโควิด -19 ตอนนั้นจำได้ทุกอย่างต้องหยุดการผลิตหมดแล้วภาวะเศรษฐกิจนั้นก็ถือว่ามีกำลังซื้อตกหล่นหายตั้งแต่ก่อนโควิดมาซะด้วยซ้ำดังนั้นพวกนี้มันเป็นปัญหาที่สะสมพื้นฐานมาระดับหนึ่งแต่มาเจอในเนี้ยปี 2 ปีนี้เจอกระแทกจากแรงของสินค้าถูกจากจีนที่เข้ามาทำตลาดในไทยและโดยเฉพาะที่ไปกระทบถึงที่จังหวัดลำปางแล้วนะครับดังนั้นก็ถือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับและหวังว่าจะมีการแก้ไขโดยเร็วนะครับเพื่อปกป้องและก็ทำให้ธุรกิจของคนไทยนั้นยืนอยู่ได้นะครับ